นะแต่จับพวกไอ้แกนนำ3 นิ้วพวกนักศึกษาเนี่ยโอ้โห หิ้วปีกครับ นะล็อกคอจับไม้จับมือจับแขนจับขาอะไรโอ้โหมันรุนแรงไปไหม นะครับก็เข้าไปถึงก็ค่อยๆเจรจาค่อยๆพูดต้องอดทนไม่ใช่พอเด็กมันด่าก็สวนเลยอะไรต่างๆนี้มันอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ได้ อย่าไปใช้กำลัง มาท้าชกท้าอะไรต่ออะไรท่าเหมือนจะชกมวยอะไรไม่ได้นะครับนะตอนแรกบอกหนังรักชาติตอนนี้พอเขาด่าหนักๆเข้ามากลายเป็นสร้างหนังป้องกันโควิดไม่ต้องไปสร้างหนังแล้วประชาชนเขารู้ ใครไม่รู้บ้างเขาติดตามทางโซเชียลทางอะไรต่างๆเขารู้หมดแล้ว จราจรเนี่ยถึงขนาดต้อง อุ้มเลยเหรอ หิ้วปีกเลยนะเห็นเวลาจับเจ้าของบ่อนเนี่ยโอ้โหยืนกัน สุภาพเรียบร้อยนะครับเชิญครับเชิญหลงจู้เลยครับเชิญเลยครับ เดินไหวไหมครับไม่ไหวเดี๋ยวจะอุ้มขึ้นรถเลยอะไรเงี้ยเนี่ยเขาล้อเลียนนะเขาล้อเลียนผมไม่ได้พูดว่าเป็นเรื่องจริงอะไรนะเขาเปรียบเทียบกันในโซเชียลเขาทำภาพล้อเลียนพอจับพวกหลงจู้เนี่ยโอ้โห นะครับสุภาพเรียบร้อยเลย จับพวกเจ้าของบ่อนเนี่ย นะแต่จับพวกไอ้แกนนำ3 นิ้วพวกนักศึกษาเนี่ยโอ้โห หิ้วปีกครับ นะล็อกคอจับไม้จับมือจับแขนจับขาอะไรโอ้โหมันรุนแรงไปไหม เกินเหตุไปไหมก็หลายๆคนบอกไม่เกินเหตุแลมโบ้อีสานบอกไม่เกิน นะ นะฝ่ายรัฐบาลหลายๆคนไม่อยากเอ่ยชื่อเดี๋ยวแม่งฟ้องอีก นะพูดอะไรหาอะไรแม่งจะฟ้องแจ้งจับอย่างเนี้ย ตัด ภาพล้อเลียนแม่งก็แจ้งจับมันเดี๋ยวนี้มันใจแคบ คนใหญ่คนโตในรัฐบาลพวกมีอำนาจทั้งหลาย ตัดภาพล้อเลียนก็แจ้งจับ นะพูดจาเสียดสีก็แจ้งจับคือมันยังไงล่ะคนในยุคนี้มันทำไมคนแก่ๆเลยมันทำไมใจแคบ ทำภาพล้อเลียนตัดต่อแจ้งจับหมิ่นประมาทพรบคอม ดูหมิ่นเจ้าพนักงานผมว่ามันต้องใจกว้างๆหน่อยนะนี่ผมพูดลอยๆนะ ไม่อยากไปพูดถึงใครมาพูดไปเดี๋ยวแม่งแหละแม่งก็แจ้งจับกูอีกกูก็เบื่องานกูก็เยอะ ไหนจะต้องไปศาลไปคุกอะไรต่างๆ นะครับก็ฝากไว้ นะก็อยากให้ใจกว้างๆหน่อย นะครับนะเรื่องการ เนี่ยจับเจ็บเนี่ยท่านผบ.ตร.เนี่ยบอกให้ใช้กำลังเนี่ยผมก็เห็นด้วยนะครับอย่าไปส่งสัญญาณอย่างนั้นเลยต่อไปเดี๋ยวมันก็ต่อยผู้ประท้วงเนี่ย นะจับเสร็จแล้วก็ชกกันไปชกกันมาก็ความรุนแรงก็มากขึ้น นะพอไปต่อยผู้ประท้วงผู้ประท้วงก็ต่อยตำรวจต่อไปมันก็เกิดความรุนแรงต่อไปผู้ประท้วงแทนที่จะมาประท้วงด้วยมือเปล่ามันก็รู้แล้วว่าต้องมีการทำร้ายร่างกายก็พกมีดพกปืนมา นะครับมันก็จะมีฆ่ากันตายเพราะศพแรกเกิดขึ้นเดี๋ยวก็จะเกิดแล้วเผาบ้านเผาเมืองก่อการจลาจล สมัยนี้การก่อการร้ายหรือการประท้วงเนี่ย มันไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนคนเสื้อแดงอาจจะเป็นพวกชาวบ้านต่างจังหวัด มาจากบ้านนอกเดี๋ยวนี้แม่นักศึกษานี่ เรียนปริญญาตรีจบอาชีวะการศึกษา สูง ความรู้ความสามารถมากกว่าชาวบ้าน นะแล้วก็วัยฉกรรจ์แข็งแรง นะใจถึงกว่าคนรุ่นใหม่เพราะฉะนั้นวันข้างหน้าการจราจรมันจะไปทั่ว ถ้าไปจับไปฆ่าไปอะไรต่างๆเขาเนี่ยไปทำร้ายร่างกายเนี่ยพวกแกนนำพวกเนี้ย มันก็จะเกิดความโกรธแค้นพอเกิดค้อนต่อไปเดี๋ยวมันก็เป็นไงก่อการจลาจล นะ เผาบ้านเผาเมืองมันไม่แน่นะถ้าเกิดเขาโกรธแค้นกันมาเขาหมดหนทางอ่ะ นะมันคนเดียวมันก็ก่อการจลาจลได้แล้ว สมัยก่อนเนี่ยต้องคนเยอะๆสมัยนี้คนเดียว นะครับมันสามารถ ทำความเสียหายกับประเทศชาติได้ถ้าเขามองแล้วเนี่ยเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมเจ้าที่รัฐก็เล่นเขาหนักเนี่ยก็ฝากไว้นะครับ นะจะจับจะอะไรต่างๆใช้วิธีการเจรจานะ การจับกุมตามกฎหมายเนี่ยถ้าเราไปเปิดดูตัวบทกฎหมายวิธีวินาความอาญาเนี่ยเขาต้องจับโดยวิธีละมุนละม่อม นะต้องจับละม่อม นะครับก็เข้าไปถึงก็ค่อยๆเจรจาค่อยๆพูดต้องอดทนไม่ใช่เพราะเด็กมันด่าก็สวนเลยอะไรต่างๆนี้มันอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ได้ อย่าไปใช้กำลัง มาท้าชกท้าอะไรต่ออะไรท้าเหมือนจะชกมวยอะไรไม่ได้นะครับก็ฝากผบ.ตร.ก็อย่าไป นะ อย่าไปให้อำนาจอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยให้เขาใช้กำลังเนี่ยอย่าไปใช้เลยครับเชื่อผม นะไม่ว่ามันจะเหิมเกิมนะเอาธงชาติลงเอาธงแดงขึ้นแรงต่างเนี่ยเราต้องเอาอารมณ์ออกไป การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันต้อง ไม่ใช้อารมณ์ นะครับอย่าไปใช้อารมณ์ เข้าใจนะ ครับก็ฝากไว้อย่าใช้อารมณ์ เข้าใจนะครับนะอย่าใช้อารมณ์ นะไม่ใช่ว่าเฮ้ยมัน นะพูดถึงมาตรา112มันหมิ่นสถาบันพวกนี้มันเหิมเกิมพวกนี้เอาธงชาติลงอะไรต่างๆต้องเอามันหนักมันเหิมเกริมอะไรก็โอ้โหอย่าพูดถึงขนาดนั้นนะผมฟังแล้วผมตกใจเลย บอกพวกนี้เหิมเกริม นะครับ คนพวกนี้คือพวกที่เห็นต่างทางการเมืองเขาต้องการอะไรต้องการให้ยกเลิกมาตรา112ต้องการให้แก้กฎหมายแค่นั้น จะแก้ไม่แก้ก็ว่าไปและการกระทำต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วผมดูนะเป็นการกระทำเชิงสัญลักษณ์ซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นก็แล้วก็เขาก็เป็นเยาวชนมั่ง เป็นคนรุ่นใหม่อายุ20กว่า30ไม่น่าเกินเนี้ย ฝากพี่น้องตำรวจใจเย็นๆครับ นะอย่าไปใช้ถึงขนาดเหิมเกริมเลยฟังแล้วโหดูแล้วมันอะไรแต่อะไรขนาดนะยังกับพวกกบฏอะไรอย่างเงี้ย นะพวกฆ่าคนตายฆ่าข่มขืนค้ายาเสพติดอย่าปฏิบัติเขาถึงขนาดนั้นนะเขาแค่ไม่เห็นด้วย กับการบริหารประเทศเขาแค่ไม่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญเขาแค่ไม่เห็นด้วยกับกฎหมายที่บังคับใช้อยู่แค่เห็นต่าง เราจะใช้คำว่าเหิมเกริมกับเขาเลยหรือก็ฝากครับฝากรัฐบาล นะฝากรัฐบาลนะครับ นะครับไปลองพิจารณาดูวันนี้เราตั้งจั่วหัวครับจับผู้ประท้วงเกินกว่าเหตุหรือไม่ หลายๆคนก็บอกว่าเกินกว่าเหตุแต่ตำรวจบอกไม่เกินเป็นการทำตามยุทธวิธี นะครับ นะมีคนบอกให้วิเคราะห์คดีน้องชมพู่ด้วยครับเอาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาการเมืองจบเนี่ยเรื่องนี้เดี๋ยวเอาน้องชมพู่ นะครับนะคนติดตามน้องชมพู่กันเยอะ นะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเรื่องใหม่นะเรื่องแรกนะ เราก็ให้มันหมดเป็นเรื่องๆไปเพราะยูทูบเบอร์เขาต้องมาตัดของเราไป เนี่ยรายการอาจารย์เนี่ยมียูทูบเบอร์หลายช่องเนี่ยเขาจะมาตัดไปเพราะนั้นก็จบเรื่องนี้ไปนะสรุปแล้วเนี่ย นะการจับกุมหรือการบังคับใช้กฎหมายกับนะแกนนำชู3นิ้วเนี่ยพวกเห็นต่างทางการเมืองพวกที่ไม่เห็นด้วยกับกฎหมาย นะไม่ใช่พวกค้ายาเสพติดไม่ใช่พวกฆ่าคนตายไม่ใช่พวกปล้นทรัพย์ นะข่มขืนกระทำชำเราเนี่ยผมว่าควรจะจับเขาแบบละมุนละม่อม นะอย่าใช้วิธีการโอ้โหล็อกคออุ้ม แบกอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยมันฝากรัฐบาลนะครับ ลองไปพิจารณาดูนะครับเพราะว่าถ้ามันตายสักศพในบ้านเมืองจะยุ่งนะ อย่าไปคิดนะครับจัดคุกไปแจ้งข้อหาหนักแล้วบ้านเมืองสงบไม่ใช่ครับ นะ ยิ่งจับเขาเขาก็ยิ่งโกรธแค้นมากมันก็กระจายไปมากขึ้นวันข้างหน้าการจราจรจะเต็มไปหมดคอยดูดิฝากเตือนไว้ ใช้วิธีสันติวิธีค่อยๆคุยกับเขาอย่าไปโกรธปราดอัดอย่าเอาอารมณ์โทสะเป็นที่ตั้งฝากไว้ ฝากพี่น้องตำรวจและฝากท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ฝากให้ใจเย็น นะครับนะคนดูทาง Facebook ตอนนี้ 3,341 YouTube 3,400 วันนี้เท่าๆกันก็ประมาณสัก 7,000 คน นะครับทั้ง2แพลตฟอร์มก็ TikTok ก็อีกส่วนหนึ่ง นะ นะดูคอมเมนต์นิดนึงนะครับเดี๋ยวจะไปเรื่องลุงพลนะครับ บางคนบอกว่าทำเหมือนนักศึกษาประชาชนเป็นข้าศึกเป็นศัตรู นะครับ อะไรต่างๆนะครับ บางคนบอกอย่าทำตัวเหมือนหมาก็ไม่รู้ว่าใคร นะครับจะไปว่าเจ้าหน้าที่เป็นหมาก็ไม่ได้เดี๋ยวโดนดูหมิ่นเจ้าพนักงานผมคงไม่กล้าพูดนะอันนี้ผมอ่านคอมเมนต์นะ อ่านคอมเมนต์นะครับ บอกตำรวจให้ไปจับเจ้าของบ่อนนะเจ้าของบ่อนเยอะแยะมากมายยังเปิดบ่อนอยู่นะพี่น้องตำรวจไปจับเจ้าของบ่อนอันนั้นน่ะเป็นต้นตอของโควิด -19 เห็นมีบอกว่ามีตำรวจบางที่คัดค้านประกันตัวกลัวว่าพรุ่งนี้ปล่อยไปแล้วไปชุมนุมอีกจะเกิดโควิด และทำไมพวกเจ้าของบ่อนไม่เห็นคัดค้านการประกันตัวนะครับ พวกเล่นการพนันทำไมไม่คัดค้านนะครับจะไปคัดค้านเฉพาะพวกเห็นต่างทางการเมืองอันนี้ก็ฝากพี่น้องตำรวจด้วยประชาชนก็ถามมา2มาตรฐานหรือเปล่า คดีจับพวกเจ้าของบ่อนได้มีการคัดค้านการประกันตัวไหม แล้วทำไมคัดค้านเฉพาะพวกนักเรียนนักศึกษา พี่น้องก็ถามมานะครับผมไม่ได้ถามแล้วครับ ว่าไงครับ เจ้าของบ่อนในเวลาจับมาเนี่ยคัดค้านการประกันตัวไหม นะขอให้ลงโทษสถานหนักไหมครับ หรือว่าคัดค้านเฉพาะพวก3นิ้วนะครับ อาจารย์หัวเราะหน่อย นะครับเดี๋ยวก็ <coughs> นะแชร์แล้วแชร์แล้ว <coughs> บ่อนบางเขนเพิ่งปิดไปบ่อนบางเขนเพิ่งปิดไปนะครับนี่พี่น้องเขาบอกมา พูดได้ใจมาก นะครับบางคนบอกมีสวยก็ย่อมมีสิทธิ์เจ้าของบ่อยเจ้าของอะไรเจ้าของบ่อนมีสวยให้กับเจ้าหน้าที่ไม่รู้ให้ใครนะ นะมีคนดังบอกจะจับลุงพลจริงปะเห็นบอกคนร้ายเป็นเทวดากับนางฟ้า นะครับเดี๋ยวจะพูดให้ครับนะเรื่องลุงพลป้าแตนนะครับน้องชมพู่เดี๋ยวจะพูดให้นะครับผมก็มีข้อมูลอยู่นะครับ ก็มีพรรคพวกเป็นตำรวจเป็นอะไรต่างๆมีพรรคพวกที่กกอกอยู่ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ นักศึกษาประชาชนไม่ใช่อาชญากรข้ามชาติไม่ใช่พวกค้ายาไม่ใช่โจร500นะครับ ตำรวจ ถ้าเก่งจริงให้ไปตามหาไวยพจน์สสพลังประชารัฐจับให้ได้สิครับมีหมายจับแล้วนี่เขาถามไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่าไวยพจน์เมื่อไหร่จะจับ นะประชาชนถามนะครับพี่ปัดผมไม่ได้ถามนะครับ นะ เขาถามเนี่ยไวยพจน์เมื่อไหร่จะจับ นายบอสอยู่วิทยากระทิงแดงเมื่อไหร่ไปจับเจ้าของบ่อนเมื่อไหร่จับ เนี่ยเจ้าของบ่อนเนี่ยมีเต็มไปหมดทั้งประเทศไทยนะเมื่อไหร่จะจับเจ้าของบ่อนมาติดคุกนะเขาถาม นะครับ ตำรวจไทยมีไว้แค่ปราบม็อบชู3นิ้วหรือเปล่านี่ประชาชนถามนะครับ นะถามท่านผบ.ตร.นะฮะตำรวจไทยมีไว้ปราบม็อบแค่นั้นหรือ นะ ตำรวจไทยทำไมไม่ไปดูแลชายแดนพวกลักลอบเข้าเมือง ต้นตอโควิดทำไมไม่จับเจ้าของบ่อน นะครับ นะมีคนอยากจะรู้เรื่องน้องชมพู่เยอะนะเดี๋ยวครับเดี๋ยวจัดการเลยนะเดี๋ยวคุยเรื่องไอ้จับให้เรียบร้อยก่อนการเมืองแป๊บเดียว นะเจ้าของบ่อนพวกเดียวกัน กับเจ้าหน้าที่จะจับทำไมผู้มีอุปการะคุณทั้งนั้น <laughs> นี่คือประชาชนเขาตั้งคำถาม นะเป็นความเห็นนะส่วนผมไม่มีความเห็นแล้ว นะครับ อนาคตประเทศไทยทำไมเอาไปไว้ที่คนใกล้ตาย เขาบอกนะคนใกล้ตายไปดูแลอนาคตประเทศไทย ผมดูข่าวบางคนเขาบอกเขาอยากจะต่อต้านไอ้พวกข้าราชการที่อายุเกิน60เนี่ย นะรัฐบาลจะเลี้ยงไว้ทำไมเปลืองภาษีเปล่าๆพวกที่เกิน60แล้วมันหมดสภาพแล้วอันเนี้ยเนี่ยพี่น้องประชาชนเขาบอกคนพวกนี้หมดสภาพแล้ว60เนี่ย นะเกิน60แล้วหมดสภาพไปต่ออายุถึง70 80จะอยู่ไปทำไมจะอยู่ไปเพื่ออะไร หวานดันใจทั้งนั้นนะแต่ละคนก็เบาหวานความดันโรคหัวใจ3โรคนั่งๆอ่ะเดี๋ยวก็ช็อกแล้ว นะ60แล้วก็น่าจะพอแล้วเนี่ยประชาชนเขาบอกพี่น้องว่ายังไงนะเนี่ยเขาตั้งคำถามมาเนี่ย60แล้วพอแล้ววันนี้มีข่าวบอกก็จะเร่งระดมเรียกคนรุ่นใหม่เข้ามารับราชการจะได้ไม่ต้องว่างงานจะมารับราชการได้ไงก็ไอ้พวกที่60ไปแล้วยังอยู่อ่ะมันเกิน60ไปแล้วมันหมดสภาพแล้วเหมือนผมเนี่ย56 57แล้วเนี่ยอีกไม่กี่ปีก็60มันต้องหมดสภาพแล้ว หลังจาก60แล้วก็จบแล้วเราก็จะทำอะไรก็น้อยลงแล้วเพราะมันแก่แล้ว แต่รัฐบาลไทยแปลกนะมันเลี้ยงไว้ทำไมพวกข้าราชการพวกเนี้ย เขาบอกเป็นประโยชน์ในการพัฒนาประเทศโอ้โห คนแก่ๆมันมีประโยชน์ในการพัฒนาประเทศไหมครับ นะครับทุกวันเนี่ยดูเนี่ยพวกสวเนี่ยเป็นไงอายุเกิน60ทั้งนั้นนะส่วนใหญ่อะ พวกข้าราชการเกษียณนักการเมืองเกษียณนักธุรกิจเกษียณ ทนายแก่ๆอะไรต่างๆพวกแก่ๆเฒ่าๆมีประโยชน์อะไรทุกวันเนี่ย เขาถามเนี่ยสวทุกวันเนี่ยอายุเกิน60ทั้งนั้นเนี่ยเข้าไปบางคนก็ไปนั่งหลับ นั่งคอพับคอพับแฟนคุณคอพับไปนั่งคอพับอยู่งั้นนั่งๆอ่ะเดี๋ยวก็รถพยาบาลมาแล้ว มันเป็นภาระกับภาษีประชาชนไหม นะครับ เนี่ยคนเหล่านี้ผมว่านะส่วนตัวผมนะเกิน60แล้วพอแล้วน่าจะแก้กฎหมายพอแล้ว60พอแล้ว แล้วก็ให้คนรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขามาขึ้นมา ถ้าไอ้คนพวกนี้ยังกินภาษีอยู่เดือนละแสนกว่าแสนกว่าเยอะแยะมากมายเนี่ยอยู่ถึง70ไปอยู่ทำไม เป็นภาระกับภาษี เอาเงินเหล่านี้เอาเงินเดือนสวเอาเงินเดือนของคนที่เกิน70เนี่ยเอามาช่วยเหลือโควิด -19 คนไม่มีจะกินแม่ค้าตลาดนัดคนยากจนอะไรเยอะแยะมากมายเอาเงินพวกนี้เอามาใช้มันถูกประเภท นะครับรวมถึงไอ้300 ล้านด้วยไอ้กองทุนสื่ออะไรเนี่ย นะสร้างหนังรักชาติ30 ล้านนอกนั้นก็นะ ตอนนี้พอเขาด่าหนักๆก็เป็นไงทราบแล้วเปลี่ยนจากสร้างหนังรักชาติกลายเป็น สร้างหนัง ป้องกันโควิดไม่ต้องป้องกันแล้วเขารู้ทุกวันนี้รัฐบาลก็เป็นไงออกทีวีทุกวันพูดทุกวันหมอทวีสินพูดจนชาวบ้านด่าตั้งเท่าไหร่แล้ว นะทราบแล้วเปลี่ยน นะตอนแรกบอกหนังรักชาติตอนนี้พอเขาด่าหนักๆเข้ามากลายเป็นสร้างหนังป้องกันโควิดไม่ต้อง ไปสร้างหนังแล้วประชาชนเขารู้ ใครไม่รู้บ้างเขาติดตามทางโซเชียลทางอะไรต่างๆเขารู้หมดแล้ว วิธีการป้องกันน่ะตอนนี้คนดูอยู่ทางYouTube 4,055 ยูFacebook 3,655 ช่วยกันแชร์ครับเพราะมันปิดกั้นการมองเห็น แชร์ไปถึง ลุงตู่ แชร์ไปถึงพรรคร่วมรัฐบาลต่างๆว่าปล่อยลุงตู่ตายอยู่คนเดียวเนี่ย พรรคประชาธิปัตย์ว่าไงต้องออกมาช่วยด้วย นะพรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทย นะที่ร่วมรัฐบาลเนี่ยพรรคใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ยพรรคลูกชายบรรหารเนี่ยช่วยลุงตู่ด้วยไม่ใช่ปล่อยลุงตู่โดนอัดอยู่คนเดียวช่วยด้วยนะครับออกมาแล้วครับยืนคู่กับลุงตู่เลยทำยังไง พรรคต่างๆเหล่านี้ช่วยกันปราบบ่อนการพนันช่วยหน่อยครับ ประชาธิปัตย์ด้วยครับ นะภูมิใจไทยด้วยพรรคลูกชายบรรหารด้วย นะแล้วก็แปลนะครับพรรคเล็กพรรคน้อยต่างๆนะครับช่วยกัน นะครับก็ฝากด้วยนะฮะ